เมื่อข้างข้างในมา มาเปรียบเทียบกับคำฝัน มันมีหลายครั้งที่ที่ฝันแต่ว่า แต่ก็มันดีใจหน่อยแล้วตอนนี้มันไม่ที่ไปที่จะ อ่านั่นมันมันไม่สูงเหมือนเมื่อก่อน
อืม
เห็นเห็นป่าอยู่แค่นี้ นอกนั้นออกจากป่าไปก็เวิ้งว้างแล้วแล้วก็เห็นทางไปแล้ว ก็เลยคิดว่าเอ๊ะเมื่อไหร่เราก็เลยมาตั้งจิตอธิษฐานขอให้พบได้มีบุญบารมีที่เคยทำมาตั้งแต่ชาติใดภพใดจนถึงปัจจุบัน ให้ได้เจอครูบาอาจารย์ที่จะชี้แนะให้เราหลุดพ้น จากวัฏฏะนี้ในชาติปัจจุบัน ก็อธิษฐาน เพราะว่ามันติดอยู่ตรงนี้แล้วก็มาบวกกับคำฝันหลายครั้งต่อหลายครั้ง ก็เลยเราจะต้องหาครูบาอาจารย์ที่จะแก้ในจุดในใจเราให้ได้ ก็อธิษฐานตั้งแต่จิตอธิษฐานมา ขอให้ได้พบครูบาอาจารย์ที่มีเมตตา แล้วก็สามารถชี้แนะให้ แก้ ใจในในชาติ ในชาติ ในปัจจุบัน ให้พ้นจาก วัฏฏะสงสารในชาติปัจจุบันนี้ ก็ตั้งมาตั้งตั้งแต่มันติดอยู่นี่ก็ตั้งมาตั้งมาขอให้ได้พบขอให้ได้พบ
มันติดมากี่ปีแล้วอ่ะ
อืม ห้าหกปีแล้วค่ะวนอยู่นี่แหละวนอยู่นี่แหละ ก็คิดว่าเอ๊ะ มันขึ้นมาหน่อยแล้วแต่มันก็นั่น นั่นไปอีกเพราะมันวนอยู่อย่างนี้ เอ๊ะเราจะนั่งตรงไหนเราจะนั่งตรงไหน ไปอ่านกับครูบาอาจารย์ก็ ไม่เคยได้ฟังธรรมะที่ตรงจุดนี้ มันก็เลยไม่แก้ ถ้าถ้าหากมันตรงจุดนี้มันก็คงจะไม่ ไม่นานเลยว่า
นั่นแหละความคิด มันจะเป็นของเราได้ยังไงไม่ใช่ของเรา ทีนี้เรื่องภายนอกอ่ะ มันคิดอย่างนี้อย่างคิดถึงลิเวอร์พูลอย่างนี้ลิเวอร์พูลก็ไม่มีในความคิดอ่ะ ถ้ามีในความคิดเอาสนามลิเวอร์พูลมาใส่มันต้องระเบิดตัวมันระเบิด แค่นี้ก็เป็นตัวจับเท็จให้เห็นแล้ว มันหลงสมมุติอยู่ตรงนี้ เนี่ยตัวสมมุติมันหลง มันหลงสมมุติเฉยๆ มันไม่มี เมื่อลิเวอร์พูลไม่มีมันก็ว่างเมื่อมันไม่มีมันก็ไม่มีอะไรที่จะไปสืบต่อเพื่อยินดียินร้าย แล้วมันก็ไม่ใช่เรื่องที่จะไปตั้งว่าลิเวอร์พูลเป็นทีมที่ฉันชอบ เพราะมันไม่มีไม่มีจะไปเอาอะไรกับมันไปตั้งอยู่ตรงไหน ของมันไม่มีมันก็ไม่มีที่ตั้ง นี่นั้นการที่เราไปตั้งไว้การที่เราไปคิดว่ามันมีจริงมีจังในความคิดความรู้นั้น นั่นเป็น ความเห็นผิดทั้งหมดเลย เป็นอวิชชาหมดเลย เพราะรู้ไม่จริง รู้อยู่แต่มันไม่จริง มันรู้แบบอวิชชานั่นแหละ
ทราบนะคะ
นะ
มีอะไรหลายๆอย่างเพิ่งทราบวันนี้ก็ มีอะไรที่มันแปลกอยู่ทั้งในหูในตาในอะไร มันมีพิเศษจะว่ามันพิเศษก็ใช่แต่ว่ามันเอ๊ะทำไมมันมาติดอยู่ตรงนี้ถ้าหากเรารู้จริงทำไมทำไมมันมันไม่สว่างไปหมดเลยถ้าหากแสดงว่าเราไม่รู้จริงเพราะว่า บางทีหูก็ได้ยินบางทีตาก็ได้เห็นบางทีก็อยู่ใกล้ๆนู่นอะไรอะไรนี่ก็ เอ๊ะถ้าเรารู้จริงเนี่ยมันจะต้องสว่างในนี้
อืม
ไม่ใช่สว่างตรงนี้
อืมใช่
ก็รู้อยู่ว่ามันมันมันไม่รู้ไม่จริงแต่ก็หาครูบาอาจารย์จะมาแก้ให้ไปไหนก็ไปเมืองไทยก็ไปหาครูบาอาจารย์อยากจะฟังให้มันตรงจุดนี้ให้มันทะลุ แต่ก็ไม่ไม่เคยได้ฟังก็ก็มาวนเหมือนเดิม
อืม เหตุนั้นเนี่ยทีนี้ความคิดอ่ะ เมื่อเรื่องที่ยินดีมันก็อยากได้ เป็นภาวะตัณหา เรื่องที่ไม่ยินดีน่ายินร้ายมันก็อยากผลักไสเป็นวิภาวะตัณหา ภาวะตัณหาวิภาวะตัณหาเพื่ออะไรอ่ะ คือเพื่อจิตที่มันรู้ขึ้นมานะเพื่อความรู้นั่นนะ เพราะมันยึดความรู้นั่นเองเป็นของเราเป็นเราเป็นตัวตนของเรานี่ นี่แหละคือความหลง ทีนี้ความรู้นั้นน่ะ มันเป็นกลางอ่ะมันไม่ใช่ของเราอ่ะ เพราะอะไรอ่ะ เพราะเวลามันรู้ดีมันก็รู้ มันไม่เลือกรู้แต่ดี รู้ไม่ดีมันก็รู้มันไม่ได้เลือกรู้แต่ดี ทั้งรู้ดีรู้ไม่ดีมันรู้ทั้งคู่ มันไม่เลือกที่รักมักที่ชังมันไม่มีอคติ นั่นแหละมันเป็นกลาง มันเป็นกลางมันก็ไม่ใช่ของใครไม่ใช่ของเราด้วย แล้วที่มันไปสำคัญอยากรู้ดี รู้ไม่ดีก็อยากผลักไส มันก็เลยเป็นความเห็นผิดอันหนึ่ง ที่สงสำคัญรู้นั่นเป็นตัวตนขึ้น ฐานะมันเป็นกลางสัจธรรมมันเป็นกลาง นี่อวิชชาก็รู้ไม่จริง
ก็ทราบว่ามัน มันไม่จริงเหมือนกันเพราะว่าในนี้มันไม่ทะลุกับข้างนอก
อืม
โยมก็ว่าไม่ใช่อันนี้นะไม่ใช่นะเราบอกว่าเรารู้นะแต่ว่าข้างในกับข้างนอกมันไม่รักกันแสดงว่ามันไม่รู้จริงก็ก็เข้าใจ
อืม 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 นั่นแหละ เพราะฉะนั้นเนี่ยความรู้เนี่ย มันไม่เลือกที่เรามันก็เป็นกลางนั่นเอง เมื่อมันเป็นกลางก็ยอมรับมันซะ ยอมรับความจริงของมันซะ มันจึงเห็นว่าไอ้ที่มัน ภาวะตัณหาวิภาวะตัณหามันก็ของหลอกเพราะมันไปเห็นว่ามันมี มันมีจริงโดยสมมุติต่างหากมันไม่ได้มีจริงๆโดยสัจธรรม มันเป็นหลงตามสมมุติต่างหาก นี่แหละมันหลงสมมุติ มันจึงไม่รอบในสมมุติตรงนี้ ถ้ามันแจ้งในสมมุติตรงนี้มันก็วาง มันก็เลยรูปสักแต่ว่ารูปเวทนาสักเวทนาสัญญาสักสัญญาสังขารสักสังขารวิญญาณสักแต่ว่าวิญญาณ ไม่ใช่ของเราไม่ใช่เราไม่ใช่ตัวตนของเรา ก็ปล่อยเขาไปตามสภาพของเขา ตามที่เขาจะเป็นเขาจะยังไงก็ปล่อยเขาไปตามหน้าที่ของเขา จึงไม่มีใครไปลักขโมยของใคร จึงไม่มีใครไปบังคับใครต่างคนต่างทำหน้าที่เหมือนในบริษัท เหมือนที่ที่บริษัทอยู่ใน ออสเตรเลียไม่มีเจ้าของ บริษัทที่ไม่มีเจ้าของเป็นของรัฐต่างคนก็ต่างทำหน้าที่กันไป งานก็เลยดำเนินไปได้ ไม่มีใครบังคับใครต่างคนต่างรู้หน้าที่ของตัวเอง
ใช่ เป็นแบบนี้ ทำแบบนี้ที่ไปก็คือ
นั่นแหละก็ทำหน้าที่กันไปต่างคนต่างทำหน้าที่ เลยธรรมะเป็นหน้าที่ นะพิจารณามันบ่อยๆมันไปหลงเกี่ยวข้องตรงไหนก็พิจารณาสิ่งที่มันไปเกี่ยวข้อง พิจารณาตัวที่มันไปเกี่ยวข้องนะ มันจริงๆนั้นพระพุทธเจ้าที่ตรัสแม้แต่รูปที่เห็นขณะนี้ ท่านก็ไม่ได้เห็น ก็ไม่มี คำพูดคำนี้เนี่ยน่าคิดมากเลยนะ เมื่อมันไม่มีอะไรสักอย่างมันก็เลยไม่มีอุปทานที่จะตั้งเลย
พอถึงจุดนี้มันจะลองเอง
อืม ความจริงมันเข้าไปหมดทุกส่วนแล้ว มันจะมีตรงไหนที่จะไปหลง ที่มันหลงอยู่เพราะมันยังไม่เห็นความจริงของสิ่งนั้น เมื่อมันไม่เห็นความจริงของสิ่งนั้น มันก็เลยสำคัญว่ามันเป็นอย่างนั้น มันต้องเป็นอย่างนั้น เมื่อมันสำคัญอย่างนั้นมันเลยอุปทานเกิดความเป็นตัวตนก็เกิดขึ้นมา ความรู้ที่เป็นตัวตนก็เกิด ความรู้ที่เป็นตัวตนเกิดนามรูปก็เกิด เมื่อวิชาความรู้ที่ถูกต้องเห็นความจริงของสิ่งนั้นเสร็จ ความรู้ที่เป็นวิชาก็เกิด ความรู้ที่เป็นอวิชชาก็ไม่เกิด นามรูปก็ไม่เกิดเพราะมันเห็นแต่ความว่างเปล่าไม่มีอะไรอย่างนั้น มันเห็นในเรื่องของขันธ์ห้าเขาทำหน้าที่ของเขา ต่างอันต่างทำหน้าที่ของกันและกันเฉยไม่มีใครเป็นเจ้าของใคร
บางทีนั่งรถไป ขับรถไปที่ริมน้ำ จะเห็นแขนมันเอ๊ะนั่นมันแขนเราวิ่งไป เอ๊ะไอ้ไอ้ไอ้คนนี้มันมันมันก็ดูดูแขนวิ่งไปอยู่นะ แล้วมันก็ ก็ขับรถไปก็เลย บางทีออกมองออกไปข้างนอกเอ๊ะ บางทีมันมีอยู่ นั่นมันก็เดินนี่เราก็เดิน อันนั้นนี่นี่พูดถึงความนานมาแล้วนะคะ มันมีอะไรว่าพวกคนนี้ บางที มีสองปีที่แล้วเนี่ยอยู่ที่บ้านอาทิตย์นั้นจะไม่ไป จะไม่ไปปะจะไม่ไปวัดป่าเทวไทย บอกลุงที่บ้านจะไม่ไป พอเสร็จแล้ว อยู่ดีๆมันจะไปวุดวัด เอาเอาเต็นท์ขึ้นรถเลยแล้วก็ขึ้นโยนขึ้นรถไปเลย พอไปแล้ว สิ่งที่เคยทำไม่ทำแล้วก็ไปดูในถังใจมันอยากไปดูในถัง งูตัวนั้นมันจะ งูตัวนั้นมันจะตายแหละไม่ตายแหละอยู่แล้ว มันขึ้นจากถังไม่ได้ อันนี้เองหรือที่มันเรียกเรามาเรื่อยๆอันนี้เองหรือที่เขา อยากให้เรามาช่วยพอนั่นแล้วพอเอางูไปปล่อยออกจากถังอยากกลับบ้านทันที แต่ก็ต้องอยู่มันค่ำแล้ว เอ๊ะมันเป็นอะไร มันเป็นอะไรที่เดินอยู่ที่วัดป่า ไอ้ไอ้ตัวไอ้นั่นน่ะมันมันมาแล้วก็วิ่งวิ่งไล่ไล่ตามมาพอยืนหันแล้วก็แผ่เมตตาให้มันก็นั่งลงนั่งลงแล้วก็ยกหัวขึ้นมาดูโยมก็แผ่เมตตาสุด แล้วเขาก็นิ่งไปโยมก็ไปมีอะไรที่มันแปลกๆบางทีอยู่ดีๆอยากไปป่าที่เอ่อเดลลิง ขนเต็นท์ขึ้นไปไปคนเดียวสามคืน ไปอันนี้จะเล่าให้ท่านอาจารย์ฟังเพราะว่าเพราะว่าเอ่อ ไป มีอยู่วันแรกที่ไป ก็มันร้อนจัด ก็เลยคิดว่าโอ้เดี๋ยวเราไปสำรวจที่ตรงนี้หน่อย จะได้ไปอาบน้ำที่ตลิ่งนี้ พอลงไป ก็จะไปหา ตรงริมตลิ่งเป็นที่โคลน เสร็จก็จะลงไปหาที่ก้อนหินมาวางให้มันที่เหยียบนั่งได้ พอเสร็จแล้วก็ไปจับนึกว่าก้อนหิน เป็นก้อนเนื้อกับกระดูกไม่ทราบว่าของคนหรือของสัตว์ เอออยู่ในน้ำพอมองไปก็มีอยู่เต็มเลย แดงยังแดงแดงอยู่พอเอาเขี่ยดินออกก็ยังแดงแดงอยู่ใจมันก็สู้ขึ้นมา คือ จิตมันก็เอ๊ะของคนหรือของสัตว์ ของคนหรือของสัตว์ แล้วทำไมอยู่ดีๆเราอยากจะมาที่นี่ทำไมและทุกแห่งก็เต็มไปหมดมีตรงนั้นที่ที่เดียวที่เขาว่างไว้ เอ๊ะทำไมใจเราอยากมาตรงนี้จังเลย เราก็ไม่ตั้งท่าว่าจะมาทำไมเราอยากจะมา แล้วก็มาเห็นก็เลยมานึกว่าเอ๊ะ มันกระดูกคนหรือกระดูกสัตว์หรือใครเขาฆ่าคนที่อยู่ว่างตรงนี้เรามาทิ้งตรงนี้ ก็นึกขึ้นแต่ก็ใจขึ้นได้ว่า ถ้าเอ่อเป็นของคนหรือสัตว์ก็เราจะแผ่เมตตาให้อยู่นั่นสามสามวันอยู่คนเดียว ก็ไม่มีอะไรแต่มีตกกลางคืนวันที่สองมา เอ่อ ตีห้า โยมลุกขึ้นมานั่งสมาธิอยู่ ได้ยินเสียงประมาณสามเมตรอืม ไม่ทราบว่าคนหรือสัตว์แต่รู้ว่าเป็นสองขาเป็นสองขาแน่เดินมาประมาณสามเมตรก็มาเดินวนอยู่ที่เต็นท์แต่โยมก็แผ่เมตตาให้ ก็ ก็ สักพักหนึ่งก็ได้ยินเสียงเดินไป รู้แน่ว่าไม่ใช่สัตว์สี่ขารู้แน่ว่าสัตว์สองขา เพราะว่าเพราะว่านั่งนั่งอยู่แล้ว ฟังเสียง ไม่ทราบว่าเป็นอะไรถึงมีจิตใจแบบนั้นก็ไม่ทราบ
อืม มันไปรับรู้ข้างนอกมันสัมพันธ์กับข้างนอกเอออันนี้มันเป็นความรู้ภายนอก
ไม่ได้ตั้งใจเลยที่จะนั่น
เออ นี่แหละมันรับรู้กันมันสัมพันธ์กัน อันนี้เป็นเรื่องความรู้ภายนอก
อันนี้อันตราย
อันตรายถ้าไปติดยึด ถ้าปล่อยวางรู้แล้วละก็ก็ผ่านไป เพราะสิ่งเหล่านี้ไม่ได้ช่วยเราพ้นทุกข์ สิ่งที่ช่วยเราพ้นทุกข์คือการวิจัยขันธ์ห้าระวางขันธ์ห้า เพราะทุกอย่างในโลกไม่ว่าข้างนอกหรือข้างในเกิดแล้วก็ดับหมดเป็นอนัตตาเสมอกันหมด แต่ก็ทำหน้าที่ไปมีโอกาสที่จะไปสัมพันธ์กันอะไรก็แล้วแต่ วิถีมัน ทำหน้าที่แล้วก็จบก็ดับไปทิ้งไป
มีอะไรเกิดขึ้น
อืม
แต่ก็ที่ติดมาหลายปีก็ตรงนี้แหละโยม
อืม